ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ ทูไนท์โชว์ และแน่นอนครับนี่คือช่วง Inside นะฮะ Inside ของเราในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งยอดนิยมในจิตใจของผม
ครับ
ในจิตใจของพวกเราคนไทยหลายๆคน
คือ ถ้าเห็นภาพลักษณ์ทุกท่านต้องชอบสูงโปร่งขาวหน้าคมเป็นสันเลยนะฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ใช่แล้วก็เป็นอดีตนายแบบด้วยนี่ยิ่งชอบเลยครับ
ครับ
ถูกต้องสูงตั้ง
ครับ โอ
ใช่ครับ
180
้
ผม
นะฮะแล้วเนี่ยซิกแพคกล้ามนี่เป็นมัด
โอ้โหบอกเลย
มาเป็นมา
คือล่าสุด
จริงๆไม่ต้องขายเสียงก็ได้นะขายแค่รูปร่างก็รวยแล้ว
ก็รวย
แล้วแววตาเขาเวลามองแฟนๆเนี่ยครับตาเขาวาวเป็นลูกกวางเลยโอ้
ว้าว
หนูบอกได้เลยนะว่า
ครับ
ณเดชน์อเล็กหรือว่าอะไรเงี้ยมาริโอนี่เดินใกล้ๆเขานี่ต้องหลีกอย่างนี้เลยนะ
หลีกเลย
ต้องหลีกอย่างนี้เลยนะหน้าตาเขาอะ
เพราะว่าเวลาที่มันยืนใกล้ๆจริงๆแล้วมันอายนะฮะเวลาที่ณเดชน์มาเคยเจอเขาทีณเดชน์ถึงขนาดที่ว่า
ม้วนเลยม้วนเลย
วิ่งหลบไปเลยบอกว่าเฮ้ยมายืนตัวสั่นทำไมบอกไม่ได้ไม่ได้เราจะไปสู้เขาได้ไงเขา
หลบ กลัว
เออ
หล่อสูงขาวเพรียวล่ำขนาดนั้นท่านผู้ชมครับขอเชิญพบกับนักร้องลูกทุ่งยอดนิยมที่ผมพูดถึงทั้งหมดนี้ ไม่มีในตัวเขาเลยครับ ยิ่งยงยอดบัวงามครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โหดูดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นอกจากดูดี
ดูสูงสง่า
สวัสดีครับพี่ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซุ่มซ่ามอีก
สูงสง่าแต่งตัว
ที่หลังบอกเจ้าหน้าที่ให้
ทำไมครับ
ทำเวทีให้มันเสมอหน่อยครับ
คนอื่นเขาไม่เป็นมีพี่
เลยครับ
แล้วฮะ
อ๋อเหรอครับ
คนเดียวสะดุด
แล้วครับโอ้โห
เนี่ยดูสิ
อยู่กับอาต่อยเนี่ยยืนคุยสิ
นี่
ก็ยืนแล้ว
อ๋อได้ยินแล้วนะครับ
ครับ
นี่ดูเลยครับเท่ขนาดไหน
อย่างน้อยก็มีโก๊ะช่วยอ่ะ
ไอ้โก
พอผมยืนปุ๊บโก๊ะ
เฮ้ยพี่วันนี้พี่กับหนูดีกว่าวัดดีกว่าใครสูงกว่ากัน
ดูนะท่านผู้ชมยังไงก็สูงกว่าหนูสูงกว่า
ขอโทษนะครับ
ใช่ใช่ใช่
พี่จะมาสูงกว่าหนูไม่ได้ว่าวันนี้หนูสูงกว่าพี่
โกติ ครับ
รู้เข้าใจแต่ความหล่อน่ะยังไงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว
เชิญนั่งครับ
ไม่สู้พี่เขาไม่ได้
นั่ง ครับผม
เชิญนั่งครับเชิญ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยิ่งยงยอดบัวงามนะนักร้องขวัญใจลูกทุ่งของเราวันนี้มาเป็นแขกรับเชิญในช่วง
ครับ
Inside ของเราชีวิตของเขาเป็นชีวิตที่น่าสนใจมากๆ
ครับ
ครับ
จากชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับซึ่งกระเสือกกระสนมาจากต่างจังหวัดตอนที่เข้ากรุงเทพครั้งแรกอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นรู้สึกว่า18 19 ปีครับ
ครับ
18-19 ปีความบ้านเดิมเราอยู่ที่ไหนบอกซิก่อนนี้
ครับ ผมเป็นคน
สมสองคนอยู่ปารีสอยู่ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ของผมสองคนฝรั่งเศส
ฝั่งนู้นเกิดฝรั่งเศสนะ
ของคุณเป็นคนที่ไหน
ผมจริงๆเป็นคนพระนครศรีครับ
พระนครศรี
พระนครศรีอยุธยา
ศรีสะเกษครับ
แล้วมีจะมีพระนครทำไมเล่า
ไปบวกไป
อ้าวเดี๋ยวนี้เขามี พระนครโน่นนครนี่ใช่ไหมนครเชียงใหม่อย่างเงี้ยทำไมศรีสะเกษจะมีนครไม่ได้เหรอครับ
ผมขอโทษครับ
มาจากจังหวัดพระนครศรีสะเกษ
ครับผม
เดี๋ยวเด็กๆงง
อายุ 18
คิดเอง
ครับผม
19 18 19 ตอนที่อยู่ที่พระนครศรีสะเกษ
เออเอง
ครับ
ทำอะไร
อาชีพหลักก็คือ farmer ครับ
Farmer
โอ้
ว้าว
farmer
ว้าวเป็นเกษตรกร
เฮ้ยเท่อะ
ฮะ
แปลเป็นไทยๆเลยว่า
คือชาวนาเนี่ยครับ
รำคาญอีตานี่จริงๆ
เป็นจริงๆแล้วด้วยความมุ่งหวังท่านผู้ชมรักในเสียงเพลง
ครับผม
ครับ
รักในความ เป็นนักร้องลูกทุ่ง
ครับ
ครับ
ตอนนั้นอะไรเข้าฝันว่าเราจะเป็นนักร้องลูกทุ่งได้
ครับ
มองกระจกดูพื้นน้ำหรือว่าไปอยู่ตามทุ่งนาอันไหนเล่าสิ
คือจริงๆแล้วอยู่บ้านนอกเนี่ยจะชอบฟังเพลงลูกทุ่งมากๆโดยเฉพาะในช่วงที่ผมเด็กๆเนี่ยพ่อไวพจน์ดังมาก
อ่ะ ครับ
ดังจนแบบทำให้เราแบบฟังเมื่อไหร่ก็นึกถึงภาพที่อยากจะเป็นศิลปินอยู่บนเวที
อ๋อ
อยากจะเป็นนักร้อง
อืม
แล้วพอมาวันหนึ่งเนี่ย ยิ่งทวีคูณมากขึ้นในเมื่อผมไปบวชเรียนแล้วได้ฟังเสียงพี่เป้าก็เลย พอจบม.3 ก็ตัดสินใจสึก
ครับ
แล้วก็เข้ากรุงเทพมาเพื่อจะเป็นนักร้องเลย
มีเงินติดตัวมาเท่าไหร่
รู้สึกตอนนั้นแม่ให้มาประมาณ300
โอ้โห
300 บาท
ครับ
คนสมัยก่อนเข้ากรุงเทพ
บอกได้เลยว่า 300นี่คือเงินหมื่นสมัยนี้นะ
ก็
อ๋อเยอะอ่ะ
ค่ารถประมาณ 70 กว่าบาทเอง
เยอะ
โอ้ยก็หมดเยอะแล้วเหลือ
สมัยก่อน
หมดเหลือ
230
เดี๋ยวนะ 300เหลือ200
230
ไม่น่ารอดเลยนะดู
กว่าบาท
ก็
จากเงินและรูปพรรณสันฐานไม่น่าจะรอด
แต่ผมโชคดีไงผมมีที่พักที่ใหญ่โตมโหฬารเป็นคล้ายๆแบบเหมือนวังเลย
ทำไม อะไรล่ะ
อุ้ยตายแล้วคือแบบ
อ๋อ
โอ้
ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเมตตาให้การต้อนรับ
วัดดอนยานาวา
จากชีวิตวันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีละ
เออ
ก็ตอนนี้ก็ประมาณ30 ปีแล้ว
30 กว่าปี
ครับ
ตายก็แสดงว่าเข้ากรุงเทพตั้งแต่อายุ2 ขวบเอง เพราะตอนนี้น่าจะสัก 34
ตอนนี้ก็
32
32ครับ
32 เอง
32ครับ
ครับอายไหมเวลาพูด
ครับผม
อายมากเลย
นี่เดี๋ยวนี้ทีวีมันเป็นระบบใหม่เห็นหมด
ครับผม
ดิจิตอลมันเห็นชัด
เลยนะแก่ไม่แก่
ก็ไม่รู้ก็ดูดีอ่ะ
เมื่อกี้คือเวลาเราทำรายการทีวีคุณยิ่งยงผมต้องบอกนิดนึงก่อนผมเป็นพิธีกรก็จะค่อนข้างติดมอนิเตอร์เวลา
ครับ
ครับ
ที่กล้องเขาจับคุณผมหันไปปุ๊บผมตกใจเลยนะเมื่อกี้ผมนึกในใจว่าเฮ้ย
มา
แบรดพิตต์มาในรายการด้วยเหรอ ผมตกใจมากเลยผมงงมากเลย
ตาย
ครับ
ขอบคุณมากครับ วันนี้เราได้ insight ชีวิตเขานี่เป็นแค่เบื้องต้นชีวิตเขาแต่ชีวิตเขาต้องผ่านหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมา
ครับ
เยอะมากครับ
กว่าจะประสบความสำเร็จ
ครับผม
กว่าจะมาถึงจุดจุดหนึ่งในชีวิตได้แต่วันนี้เขาถึงแล้ว ถึงในที่ที่หลายๆคนอยากไปวันนี้เราจะพาท่านไปบ้านเขาไปดูบ้านนั้นก่อนท่านเห็นซะก่อนนะ
ครับ อ้าว
ยิ่งยง ยอดบัวงามเท่แค่ไหน
ครับ
นี่
ตอนนี้มีบ้านอยู่แล้วนะครับ
มี
มีแล้วครับ
ตั้งนานแล้วฮะมีตั้งนานแล้วฮะนี่ฮะขอโทษฮะคุณณวัฒน์ดูนี่ฮะและทุกอย่างในบ้านเป็นสี
โอ้โหดีใจด้วยครับ
สีดูเองแล้วกันครับ
นี่ครับเนี่ยครับบทเริ่มสังเกตเห็นแล้วนะฮะมี
สีม่วงเหรอ
ม่วงฮะม่วง
สีม่วง
ครับ
ถูกต้องคุณณวัฒน์
ม่วงทั้งบทม่วง
บ้าน
นี่ประตู
ทั้งหลัง
เขาม่วงทั้งหลังแค่ประตู
รั้วสีม่วงเหรอ
ครับผม
เขานะครับสร้างบ้านผมได้หลังหนึ่งนะครับ
ดอกบัวนี้
เขาเป็นคนที่มีสุนทรียศาสตร์มาก
ก็ปลูก ไว้ หน้าบ้านครับแล้วมันก็ขึ้นมาเอง
นี่ครับ ไหนเล่าให้ฟังนี่คือบ้านยอดบัวงามมีสระว่ายน้ำนะครับ
โอ้ย เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเลยครับ
ไม่ได้ไปขอยืมโรงแรมไหนเขานะ
มีคนแซวบอกว่า สระว่ายน้ำเนี่ยเอาไว้ให้กบว่ายแล้วให้คนว่ายครับ
นี่ครับขนาดเรียกว่าชิงช้านั่งเล่นยังเป็นสีม่วง
ครับผม
แล้วทุกอย่างนะตุ๊กตาอะไรก็ตามนะฮะ
ฮะ
ขอให้ติดสีม่วงเข้าไว้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับทำไมมันต้องสีม่วงผ้าเช็ดพื้นผ้าเช็ดเท้า
ถ้าจะเป็น
เท้า
สีม่วงหมดเลย
ทำไมครับทำไมต้องสีม่วง
ครับ
มันมีที่มาครับพี่มันมีที่มาเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับให้ไปดู
ครับครับ
โซฟาสี
เล่าได้
ให้ไปดูบ้านสวยๆก่อนดีไหมฮะ
ม่วง
อ๋อดูบ้านก่อนนะฮะ
เอ๊ะ หรือว่าพี่ชอบสีม่วงนั้นพี่เป็น
ไม่
นี่ฮะ โซฟายังสีม่วงเลย
ครับผม
เออ
ที่มามันมาจากอะไรครับเล่าหน่อยเดี๋ยวครับ
นี่ซื้อเยอะมากเลยนะ
คือเมื่อ10 ปีที่แล้วครับผมอ่านหนังสือไปเจอเขามีหนังสือแบบมีคนวิเคราะห์ว่าสีม่วงเป็นสีดูดซับ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
มันมีระยะเวลาประมาณ20 ปีครับเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดทำแบบเขาเราน่าจะเจริญรุ่งเรือง
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ท่านผู้ชมดูบ้านยิ่งยงยอดบัวงามนะฮะ
และจังหวะมันเข้ากับวันเสาร์ที่ผมเกิดวันเสาร์ด้วย
ครับ ไม่
ฮะ
น่าไปอ่านเล่มนั้นเลย
คุณนวัฒน์ดูบ้านเขาซะก่อนผมบอกได้เลยว่าใครธรรมดาทั่วๆไปเห็นแล้วมีอายกับอาย
ใช่
ครับ
บ้านเขาใหญ่มากๆนะครับแล้วมี
บ้านหลัง ใหญ่มาก
ใหญ่ครับ
ทุกอย่างครบถ้วนนะฮะห้องรับแขกห้องทำงาน
ครับ
ห้องสังสรรค์
อะไรเนี่ย
ห้องนั่งเล่นส่วนตัว
ถูกต้อง
ครับผม
อะไรโคมไฟ
แล้วที่สำคัญที่สุดสระว่ายน้ำนะครับ
ใช่ฮะ
นี่ดูฮะทุกอย่างสีม่วงหมด
อันนี้เป็นห้องโดมครับ
นี่ห้องโดมนะฮะเป็นห้องโดม
ใช่ข้างในครับ จริงๆถ้าเราฝันว่าถ้าเรามีบ้านเรามีให้ทุกอย่างที่เราฝันเอาไว้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็คือมีเพื่อที่จะให้
ต้องการ
อ๋อ
ความสุขกับตัวเอง
อันนี้เรียกว่าไม่มากเหรอครับ
นี่ไม่มากนะฮะ
เขาจะมีอย่างนี้ฮะห้องนี้สำหรับแขกเป็นบุคคลทั่วไปไม่สนิทมาก
เออ
สนิทมากจะเข้ามาอีกห้องหนึ่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่เข้าได้ทุกคน อันนี้ห้องทำงานครับ
มันเป็นความงดงามและเป็นความสำเร็จที่ดูแล้วน่าภูมิใจแทนผู้ชายคนนี้จากศรีสะเกษอ๋อโทษครับเดี๋ยวผมพูดจังหวัด
ครับ
นัก
เขาผิด
พระนคร
อะไรครับ
จากพระนครศรีสะเกษเข้ามา300
ศรี
บาทท่านผู้ชมครับแล้วมาต่อสู้กับชีวิตจนมีสิ่งเหล่านี้ได้หมดเลย
ครับ
มันเป็นความยอดเยี่ยมของคนจริงๆแต่ว่ามันมีจุดนะในชีวิตที่จะต้องผ่านโน่นผ่านนี่มา
ครับ
ตอนที่มันผ่านเรื่องเดือดร้อนมานี่สู้เยอะไหม
เยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นงานทุกอย่างผมไม่เคยเลือกงานไง
ใช่ไหม
ครับ
งานก่อสร้างแบกปุ๋ยแบกอะไรทุกอย่างทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้เงินมาเพื่อจะส่งให้แม่ จริงๆแล้วการที่จะเข้ามาเป็นนักร้องลูกทุ่งเนี่ยเพราะว่าอยากมีบ้านให้แม่มากกว่า
แม่ได้เคยมาบ้านนี้หรือยังครับ
แม่เสียไปแล้วครับไม่ทันได้เห็นบ้านนี้
เสีย ไม่ทันได้เห็นบ้าน
ครับผมแต่ว่า
นี่เราจะพาขึ้นข้างบนแล้วนะครับ
เห็นบ้านที่ต่างจังหวัด
บันไดสีม่วง
ใช่ไปทำให้ท่านที่ต่างจังหวัดแต่นี่ฮะแชนเดเลียก็สี
นะครับ ครับผม
สีม่วง
ม่วงครับ ว้าวแล้วผู้หญิงคนนี้ใครครับแต่งสีม่วงเนี่ย ผู้หญิงคนนี้
อ๋อรู้จักอ๋อรู้จัก
ใคร
อันนี้เป็นลูกสาวคนโต
อ๋อ ลูกสาวคือโตมาก
ไม่ใช่
ลูกสาว
เลย
ก็ต้อง
คนโตพี่ทิพย์อันนี้พี่ทิพย์
พี่ทิพย์
ภรรยาของคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะครับ
ครับผม ฮะ
แล้วผมบอกท่านผู้ชมนิดก่อนเผื่อไม่ทราบผู้หญิงคนนี้คือทุกอย่างโอ้โหมีถูจมูก ผู้หญิงคนนี้คือทุกอย่างในชีวิตของคุณ
ใช่ครับผมบอกเขาเลยว่า เขาโชคดีที่ได้ผม
เฮ้ย
จริงๆ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สรุปเองเลย
ถ้าเกิดเขาไม่ได้ผมเขารวยมานานแล้ว
โชคดีโชคดีที่รู้จักความจนบ้าง
ครับผมเขาได้
ได้รู้จักความเดือดร้อน
ความจนได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเป็นลูกข้าราชการแล้วเขาก็ได้มาอยู่กับผมเขายอมรับว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าจะมาอยู่กับผู้ชายคนนี้แล้วยอมทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตก็จะยอม
ประทานโทษนะครับนี่ไม่ได้โน่นนี่ไม่ได้ว่าอันนี้
ครับ
ครับ
พูดตรงจริงละเขาสวยนะครับตอนสาวๆสวยมาก
เขาเป็นนักแสดงครับเป็นดารา
ใช่ แล้วเขาสวยด้วย
ครับ
และไอ้หน้าตาอย่างคุณ <laughs> ไปหารจีบเขาได้ไงถามนะอย่าโกรธกันนะฮะอันนี้อยากรู้จริง
อันนี้ โอ้ยอันนี้อยากรู้มากเขาไม่ยอมเล่า
ไอ้หน้าตาอย่างนี้คุณไปหารจีบเขาได้ยังไง
คือ
คุณทำยังไง
จะเล่าแบบย่อๆเลยคือตอนที่เขาเป็นนักแสดงเนี่ยเขาไปขึ้นวงดนตรีลูกทุ่งวงหนึ่ง
ครับ
แต่ผมนี่ยังไม่ได้เป็นนักร้อง
อืม
เขาไปเล่นที่ตลิ่งชัน
อืม
ครับ
แต่ผมไปกับพี่พมร
อืม
ครับ
ไปก็มอง
เห็นผู้หญิงคนนี้
ก็ดูเขาร้องเพลงผู้หญิงคนนี้ร้องเพลงก็เป็นดาราก็ไม่คิดอะไร
อืม
ครับ
ก็นักร้องดารามาร้องเพลงก็ปกติธรรมดาหลังจากนั้น8 ปีผมดังสมศรี
อืม
ครับ
ได้ไปเจอเขาอีกครั้งหนึ่งเขาไปดูผม
อ๋อ 8 ปี
อ๋อเข้าไปดูพี่
ครับผม
เดี๋ยว8 ปีแล้วคุณจำผู้หญิงคนนี้ได้เหรอ
เขา เท้าความให้ฟังว่าเขาเคยเป็นนักแสดงแล้วก็เคย
อ๋อ
ไปขึ้นวงนี้นี่ผมก็บอกเอ๊ะใช่คนที่ใส่เสื้อสีชมพูใส่หมวกใส่รองกางโปรงสีดำ
คุณไหม เออ เออ
แล้วก็ใส่บูทร้องเพลงอยู่บนเวทีใช่ไหมที่เล่นตลกกับคนคนนี้คนนี้ใช่ไหมใช่
เออ เออ
โอ้ยตายทำไมคุณจำแม่นขนาดนั้นอ่ะ
มัน memory ไว้ในสมองผมได้ไงไม่รู้ ฮะ
โอ้
จริงๆครับ
คุณสุดยอดจริงนะ
สงสัยเขาเกิดมาเพื่อผมอะ
อ่ะเดี๋ยวแต่
อ้าว
จริงๆนะฮะ
อ้าว คนไม่รู้อาจจะว่าอย่างโก้อย่างพวกเราเราสนิทเขาเรารู้
ครับ
ผู้หญิงคนนี้เกิดมาเพื่อเขาจริงๆเป็นคู่ทุกข์คู่ยาก
ครับ
ครับ
เป็นคู่ลำบากคู่ลำบน
ลำบากมากด้วยฮะ
ใช่
มากด้วย
เป็นคู่กระเสือกกระสนและต่อสู้
เรียกกระสอนหนึ่งแล้ว
สุดๆจริงๆท่านผู้ชมเพราะชีวิตเขาไม่ได้มาง่ายแต่ในที่สุดมันก็มาถึงตรงนี้ได้
ครับผม
ครับ
มีความสุขไหม
มากครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าผมไม่มีเขาผมอาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้
อ๋อไม่ใช่อาจ ไม่ใช่อาจ
พูดใหม่อีกทีครับ
พูดใหม่อีกที
ถ้าไม่มีเขาผมก็ไม่มีวันนี้ครับ
ถูก
โอ้โห
ใครๆก็รู้
ให้อาจก็ไม่ได้ด้วยนะ
อาจก็ไม่ได้ไม่มีทาง
อาจไม่ได้ด้วย
ท่านผู้ชมครับ ภรรยาคุณยิ่งยงเล่าให้เราฟังว่าคุณยิ่งยงเนี่ยนะเขานี่คำพูดเติมไม่ใช่คำพูดผมเห็นเตี้ยๆดำๆหน้าตาอย่างนี้สำอางนะพี่
ทำไมครับ อ่า
สำอางมากและสะอาดมาก
มาก
วันหนึ่งเนี่ยเขาอาบน้ำกี่หนนะหนูนับไม่ได้นั่นข้อหนึ่งนะข้อสองเขาไปต่างจังหวัดนะพี่เอาเสื้อผ้าอะไรไปก็แล้วแต่เวลาเอากลับมาบ้านแล้วเราจะเอาของออกซักอ่ะพี่จะเลือกไม่ถูกเลยว่าอันไหน
ใส่แล้วหรือยังไม่ได้ใส่
ใส่แล้ว ถูกต้องเพราะเขาจะพับเสื้อผ้าแม้นที่ใส่แล้วกลับมาเหมือนเดิมทุกๆอย่าง เป็นคนที่เรียบร้อยมาก
คือจริงๆมันมีที่มาพี่คือตอนที่ผมเดินสายคอนเสิร์ตเนี่ยผมมีกระเป๋าใบเล็กๆใช่ไหมฮะ
ใคร ใครสอน
ครับ
แล้วมันไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้ว่าอันไหนใส่แล้วอันไหนไม่ใส่แล้วผมก็เลยบอกว่าถ้าใส่รวมกันกลิ่นมันจะมีกลิ่นใช่ไหมฮะผมก็เลยได้ถุงจากโรงแรมต้องขอบคุณโรงแรมที่ให้ถุงมา
มาไปครับไปหยิบเขาเองครับ
อ๋อเขาให้เหรอ
เขาให้เขาวางให้เก็บ
อ๋อเขาวางให้เขาวางให้
มี อยู่ในห้อง
มีในห้องฮะ
เขาวางให้เขาวาง
ผมก็เลยบอกเฮ้ยมีถุงให้ด้วยเหรอถุงก๊อบแก๊บให้ด้วยเราก็พับเสื้อผ้าแล้วก็ค่อยๆใส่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 แล้วก็กงนงเกงในนี่ก็พับให้เรียบร้อยก็ใส่ใส่ใส่
อ๋อแบ่ ง
เรียบร้อย
แล้วก็ตีไอ้ถุง
ให้มันเรียบ
ตีให้ตีลมให้มันออก
ตีให้มันลมมันเข้ามันออกแล้วก็มันจะฟิตของมันปิดเลยแล้วก็ปิดแล้วก็ใส่
อ๋อ
แล้วใส่ในกระเป๋ามันไม่มีกลิ่นไง
อ๋อเรียบร้อย
เป็นคนเรียบร้อยมากๆเรียบร้อยและเป็นคนสะอาดจริงๆ
ครับผม
ครับ
และสะอาดไม่สะอาดเปล่าเป็นคนชอบน้ำหอมมาก
ครับ
ครับ
ๆเป็นคนชอบน้ำหอมผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ไปดูน้ำหอมเฉพาะที่เขาสะสมที่บ้าน
อืม
ดูนะครับน้ำหอมคุณยิ่งยงสะสมน้ำหอมมานานแค่ไหนแล้วครับ
ครับ
ก็เป็น10 ปีอะพี่ต่อย
เป็น 10 ปี
ครับผม
ทำไมชอบน้ำหอมครับ
โอ้โห
ผมเคย <coughs> สมัยที่อยู่ทำงานก่อสร้างทำงานโรงงานอะไรเงี้ย ก็เวลาขึ้นรถเมล์เห็นคนอื่นเขาขึ้นมาทำไมเขาหอมจังเลยอ่ะ
ตัวหอมๆนะตัวหอมนะ
ทำไมตัวเราทำไม
นี่ดีจังเลย
เหม็นจัง
มันเหม็นมันเหงื่ออะไรเงี้ย
เออ
แล้วผมคิดว่าถ้าสักวันหนึ่งผมได้เป็น คนที่มีชื่อเสียงหรือเป็นคนที่มีตังค์สักหน่อยผมก็จะซื้อน้ำหอมมาฉีด
อ๋อ
นะฮะผมก็เลยพอมีวันหนึ่งได้มีโอกาสได้เป็นศิลปินผมก็เลยไปซื้อน้ำหอมมาใช้ซึ่งไม่รู้ยี่ห้ออะไร ขอให้มันหอมไว้ก่อน
ครับ
แต่จากในภาพโทษนะครับทำไมน้ำหอมพี่ยิ่งยงมันออกเป็นทรง
คือน้ำหอมตัวนี้จริงๆเป็นของผู้หญิง
มัน แพ็กเกจจิ้งสวย ครับ
ใช่
แต่เขาชอบ
แต่ผมชอบในกลิ่น
กลิ่น
กลิ่น
ของเขาที่มันอยู่ในเสื้อผ้าแล้วมันรู้สึก
มันจะแบบ
ตัวเราหอมมากเลย
มันเอางี้ดีกว่าคือ ที่ชอบกลิ่นผู้หญิงเพราะว่าเวลาฉีดแล้วเนี่ยผู้หญิงเขามาชอบมาดม
ไม่ใช่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า
ชอบ ไม่
กลิ่นมันเนี่ยเวลาเราใส่เสื้อผ้าเห็นไหมฮะเวลาคนไปซักเขาบอกเฮ้ย เสื้อผ้าคุณยิ่งยงทำไมมันหอมจังเลยทำไมมันไม่มีกลิ่นเหงื่อเลย
อ่า
คือความที่เป็นคนเรียบร้อยผมบอกให้ตรงๆมันไม่สามารถสอนกันได้ขนาดว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดเขามาอย่างนี้แล้วเขาเป็นอย่างนี้แล้วเขาเป็นอย่างนั้นมาตลอดนะฮะเป็นคนเรียบร้อยมากเป็นคนสะอาดมากๆและเป็นคนที่ชอบความหอมมากถ้าออกจากบ้านทุกวันยังไงก็ตามถ้าเดินออกจากบ้านต้อง
ครับ ต้องฉีดครับ
ฉีดน้ำหอม
เออ
เราน่าจะเอาสิ่งเหล่านี้มาประดับในห้องน้ำให้มันเป็นเอกลักษณ์ของยิ่งยงยอดบัวงามเหมือนก็ครึ่งหลับครึ่งตื่นอ่ะพี่ผู้หญิงสองคนมานั่งร้องไห้อยู่หน้าเราเนี่ยเขาอยู่
คุณเห็นเลยเหรอ
เห็นเลยนั่งคุยกันเลยบอกหวยได้ไหม ที่มาของยิ่งยงโดนผีหลอก
ผีหรอก
Hi YouTube สวัสดีครับ
อย่า
สวัสดี
สวัสดี
ลืมติดตามนะครับอย่าลืมติดตามอะไรครับผมติดตามทูไนท์โชว์
อย่าลืมติดตาม
นะครับใน
ครับ
BornTvOfficial ครับ Subscribe กันเยอะๆครับแชร์ไปเลยครับแชร์ไปเยอะๆครับ
เฮ้ย
YouTube
เฮ้ย
หลายคนยังไม่รู้จักว่า YouTube แปลว่าอะไร
YouTube Hi
แปลว่าอะไรครับ
YouTube เนี่ยนะ You ก็คือคุณไง
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
ทูบก็คือทูบ
ครับ
อะไรไง
ให้ทุกคนพวกคุณจุดทูบ
จุดทูป